บอกเลยว่าความกว้างความโปร่งของห้องนี้คือ completely แบบ feel like home จริงๆ เหมือนไม่ได้อยู่คอนโดอ่ะ
ว่าจะสังเกตว่าเมื่อเรานั่งทำงานในพื้นที่ที่มันโปร่งโล่งแล้วก็มีแสงธรรมชาติเนี่ยจินตนาการ creative ใช่
ค่ะ ไอเดียต่างๆ ใช
energy ในการทำงานเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับ
่ ใช่ มันดูกว้างมากเลยอ่ะ มันไม่เหมือนแบบห้องขนาดแบบประมาณ 25 ตารางเมตรที่เราเคยเห็นทั่วไปอ่ะพี่ออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับ The Living by อยู่สบายนะครับ
วันนี้นะคะว่านกับพี่ออมก็อยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งร้านอมยิ้มคาเฟ่นะคะเป็นร้านอาหารแถวห้วยขวางจริงๆก็เป็นคาเฟ่แหละเนาะแล้วก็มีข้าวด้วยเรามาทำอะไรมากินเหรอ
ไม่ได้วันนี้เราต้องมารีวิวคอนโดตามคอนเซปต์นะ
แน่นอนจ้า
โครงการที่เราจะพามาดูกันวันนี้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่จาก Origin เลย
ค่ะ
ชื่อว่า SOHO BANGKOK Ratchada นะครับอยู่ห่างจาก MRT ห้วยขวางประมาณสัก200 เมตรเท่านั้นเอง
เมื่อกี้ว่านั่งรถไฟฟ้ามานะคะนั่ง MRT มาจากสถานีสีลมมาหาพี่ออมตรงเนี้ยแป๊บเดียวลงสถานีห้วยขวาง
ก็นั่งจากในเมืองเข้ามาใช่ไหมครับจริงๆเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินเนี่ยจริงๆก็เป็นเส้นหลักสำคัญของกรุงเทพเนาะอย่างที่รู้กันว่าเป็น
ใช่ ค่ะ
loop line วิ่งวนรอบกรุงเทพเลยคือถ้าว่านเคยไปแบบว่านเคยไปอยู่แล้วแหละญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
มันก็จะมีสีเขียวอ่อนยามาโนเตะใช่ไหมครับ
ที่แบบวิ่งเป็นวงกลม
ใช่แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าสาย feeder สายอื่นๆเนี่ยวิ่งเข้ามาจอยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคอนเซปต์ของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนี่ยก็เหมือนกันเลยก็คือจะมีรถไฟฟ้าสายสีอื่นเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วก็วนเป็น loop line ตรงสีน้ำเงินนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางไปโซนอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายทีเดียวนะ
ใช่แล้วจริงๆห้วยขวางนี่ถือว่าเป็นแบบย่านหนึ่งที่ไม่เคยหลับเลยพี่ออม
คึกคัก
คึกคักมากมีของกินตลอด 24 ชั่วโมงที่สำคัญแถวเนี้ยคือใครที่แบบว่าอยากหาร้าน ทำผมหรือร้านทำเล็บที่เปิดแบบดึกๆอย่างเงี้ยบางคนเขาทำงานตอนกลางวันไม่มีเวลาอยากจะมาเสริมสวยตอนกลางคืนแถวนี้ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็อาหารการกินอย่างที่ว่านบอกอุดมสมบูรณ์นะอย่างนี้มีอาหารไทยอาหารฝรั่งใช่ไหมอาหารไทยอาหารฝรั่งออกไปตรงแยกห้วยขวางเนี่ยมีอาหารเกาหลีด้วยมีปิ้งย่าง
ใช่ ค่ะ mix culture สุด
คือถ้าเปิดถึงตี 2เลยนะคือถ้าหิวปิ้งย่างอยากปิ้งตอนเที่ยงคืน
ๆ เดี๋ยวคืนนี้มากินแน่นอน
นี่จ้า
มาจ้า
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากกินแบบเป็นครอบครัวหน่อยข้ามไปฝั่งตรงข้ามมีสมบูรณ์โภชนา ดังอยู่นะอยากแซ่บๆมีร้านยำต่อคิวกันยาวมากครบ
ครบทุกอย่างจริงๆค่ะก็เดี๋ยวเรากินก่อนไหมแล้วเราจะเข้าไปดูคอนโดเลยไหม
ก็เรียกว่าหาของกินของใช้ง่าย ได้
โอเค
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน sales gallery ของ SOHO Bangkok Ratchada กันแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้อิ่มไหมวาน
อิ่มแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้รอกินอีกเพราะว่าอยู่ที่นี่คือกินได้ตลอดเวลา
เมื่อกี้กินกลางวันเสร็จกลับมาถ่ายรายการ
ใช่ แล้วกลับไปกินตอนเย็นอีก
กินอีกคือกินได้24ชั่วโมงแถวนี้
เพราะว่าแถวนี้คือเหมือนเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับพี่ออม
ทีนี้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ SOHO BANGKOK Ratchada ให้ฟังกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีห้วยขวางประมาณสัก 200 เมตรเท่านั้นเองนะก็
อืมใกล้มาก
เดินสบายๆเนาะ
ใช่
ตัวโครงการเนี่ยเป็นคอนโดสูง 24 ชั้นนะครับ มีทั้งหมด 341 ยูนิตกับ 1 ร้านค้า อยู่บนที่ดินประมาณสัก 1 ไร่ครึ่งครับ ถ้านับที่จอดรถในโครงการเนี่ยจะเป็นระบบ automatic parking นะ
อืม
รวมๆจอดซ้อนคันรอบๆ แล้วก็ได้ประมาณสัก 50%ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันดีกว่าว่ามันจะว้าวขนาดไหนพี่ออมปะ
อ่ะตามมา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องขนาด 24.9 ตารางเมตรนะคะพอเข้ามารู้สึกว่าว้าว มันดูกว้างมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนแบบห้องขนาดแบบประมาณ 25 ตารางเมตรที่เราเคยเห็นทั่วไปอ่ะพี่ออม
ใช่ เพราะว่าห้องเนี่ยมันเป็นแบบ dual space ว่าน ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยจะอยู่ที่ 4.2 เมตร ซึ่งยูนิตประมาณสัก 70%ของโครงการเนี่ยเป็น dual space หมดเลย
ทำไมอ่ะพี่ออม
จริงๆ Origin เขาพัฒนาโมเดล Duo Space ในสัดส่วน 70%ของโครงการเนี่ยเพื่อรองรับพฤติกรรมคนที่เปลี่ยนแปลงไปว่าจะสังเกตว่าช่วงล็อกดาวน์ที่ผ่านมาเนี่ยคนมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง แต่ก่อนเนี่ยแต่ละคนอาจจะทำงานประจำหนึ่งอย่างถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้คนไม่ได้ทำงานอย่างเดียว
อืม อืม
บางคนเนี่ยนอกจากทำงานประจำแล้วช่วงกลางวันเขามี side project ของตัวเอง
อ
แต่ก่อนอาจจะมีแค่ขายของออนไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้บางคนเปิดธุรกิจเล็กๆ
ืม
บางคนเปิดกิจการเป็นของตัวเองควบคู่ไปกับงานประจำหารายได้หลาย ๆ ทาง
เออก็จริงและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้บางบริษัทก็ให้คนกลับมา work from home ได้ด้วยเนาะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย space ในคอนโดก็เลยต้องถูก rearrange ใหม่ จัดให้มันสามารถเรียกว่าใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการอยู่อาศัย การทำงาน
อืม
กินนอน พักผ่อน
เออ
อยู่ในห้องเดียวกันได้ Origin ก็เลยเอาโมเดลนี้มาพัฒนาเป็น Duo Space แบบนี้
ก็สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือใหญ่มากจริง
ใช่ พื้นที่ตรงจุดนี้ครับมันจะเป็นส่วนที่เราอยู่อาศัยช่วงกลางวันไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นพักผ่อนทำงานรับประทานอาหารใช่ไหม
ๆค่ะ
ส่วนข้างบนก็จะเป็นส่วนนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพัฒนาเป็นคอนเซปต์ของ
อืม
small office and home ก็คือกลายเป็น
อืม
soho นั่นเอง
จริงๆ soho ก็ชื่อคล้องกับแบบชื่อย่านในมหานครใหญ่ๆป่ะพี่ออมอย่างแบบ soho ลอนดอนอะไรเงี้ยแบบไปช้อปปิ้งเป็นย่านช้อปปิ้งย่านกินย่านเที่ยวแล้วก็แบบมีเอกลักษณ์แบบของตึกรามบ้านช่องที่แบบ
อืมอืม
มีความผสมผสานกับตะวันตกแล้วก็ตะวันออกซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันปะเพราะว่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใต้ดิน
ใช่ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันเขาก็ยกโมเดลนี้มาพัฒนา
ใช
พอมันค่ล้องกับคอนเซปต์ที่เป็น small office and home กับย่าน soho ที่ว่านพูดเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นแบรนด์ SOHO Bangkok อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทีนี้เราเล่าเรื่อง space ภายในให้ฟังกันนิดนึงดีกว่าเนาะอย่างตรงจุดนี้ครับที่เห็นว่ามันเป็นพื้นที่ทำงาน
ค่ะ อืม
เราจะเห็นว่าจริงๆคุณภาพของ Space ดีมากนะถ้าเรานั่งทำงานตรงนี้เราจะเห็นโถงกระจกโล่งไปเลยนะครับ
อืม
ว่าจะสังเกตว่าเมื่อเรานั่งทำงานในพื้นที่ที่มันโปร่งโล่งแล้วก็มีแสงธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ อา
เมื่อเทียบกับการที่นั่งทำงานใน space ที่อาจจะแบบ คับแคบนิดนึงหรือว่าแสงสว่างไม่เพียงพอเนี่ย
ค่ะ อืม
เรื่องพวกนี้มันส่งผลต่อการเรียกว่าจินตนาการ creative ใช่
ไอเดียต่างๆใช
energy ในการทำงานเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับเพ่ราะฉะนั้นคุณภาพของ
่ ใช
space ในการทำงานเนี่ยก็สำคัญ
อืมเพราะว่านั่งตรงเนี้ยสมมุติมองวิวออกไปอย่างเงี้ยมันอาจจะคิดอะไรขึ้นมาก็ได้เนาะ
ใช่
เออ
นั่งทำงานเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไอเดียไม่แล่นอยากจะกระโดดลงมาพักผ่อนก็มานั่งโซฟาตรงนี้ดูทีวี
ดูทีวี
รับประทานอาหารสั่งแกร็บมากินได้
ใช่พี่ออมแต่สังเกตนะว่าขณะที่เขา ตกแต่งมาให้เราดูแล้วเนี่ยเรายังจะเห็นว่ามันมีพื้นที่โล่งๆเหลืออีกหลายมุมมากซึ่งใครอยากจะเอาไป adapt ทำเป็นพื้นที่ทำงานส่วนอื่นหรือสำหรับแม่ค้าขายของก็สามารถแบบทำ storage ได้เหมือนกัน
อ่า
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือที่นี่มีพอมันมีบันไดขึ้นไปชั้นลอยอย่างเงี้ยมันก็จะมีห้องใต้บันไดเพิ่มก็จะมีที่ไว้เก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บสต็อกของอะไรอย่างเงี้ยได้
อ่าใช่
ซ่อนของที่ซื้อมาแอบแฟน
จะซ่อนได้เหรอตรงเนี้ย
ได้ค่ะ
โอ้ยมีอะไรที่ซ่อนกันได้ด้วย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเนาะ
ไปครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น2ของห้องนะคะ เรียกว่าชั้น2ดีไหม
เรียกว่าชั้นลอยดีกว่า
ซึ่งเป็นชั้นลอยที่เขาแบบปิดไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วนเลย ซึ่งถ้าสมมติติดแอร์1ตัวก็ไม่ต้องกลัวแอร์ออก แล้วก็ไม่ต้องใช้แอร์จากข้างนอกด้วย
ถูกต้องครับตรงนี้ก็จะกั้นเป็นกระจกบานใหญ่นะครับสูงตั้งแต่พื้นจรดฝ้าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ตรงนี้ว่านเราอยู่ข้างบนเราก็จะมองออกไปเห็นข้างล่างมันก็จะโปร่งโล่งไปหมดเลยก็จะดูไม่ทึบนะ
ค่ะ อืม ก็ถ้าอยู่กัน2คนอย่างเงี้ยคนนึงอยากทำงานข้างล่าง คนนึงอยากพักผ่อนข้างบน ก็เป็นส่วนตัวดี แต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหนกันนะ ก็คือสามารถมองเห็นกันได้
คือเช็คได้มองไปว่าไม่ได้หนีไปเที่ยวไหน
ใช่ ถูกต้อง
หรือว่าจริงๆว่าอยากให้ดูพื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงปลายเตียงเนี่ยเหลือเยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราอยากเพิ่มพื้นที่การทำงานสมมุติว่าบางคนแบบทำงานตลอดเวลา
บ้างาน บ้างานมาก
นอนอยู่บนเตียงปุ๊บเฮ้ยคิดงานออก
ๆคิดออก เออ
งั้นก็ปิ้งขึ้นมาปุ๊บกระโดดจากเตียงขึ้นมาปุ๊บอยากจะแบบนั่งทำงานได้เลยเราอาจจะวางโต๊ะเล็กๆสัก40เซน50เซนตรงนี้ได้นะครับมันจะมีพื้นที่เหลือสำหรับเรายังสามารถตั้งเก้าอี้ตั้งอะไรได้แล้วก็เดินใช้งานได้สะดวกอยู่นะนอนปุ๊บคิดงานออกก็กระโดดขึ้นมาทำงานได้เลย
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ และจริงๆก็คือ take view เดียวกับกระจกข้างนอกเลย
ใช่มันก็จะดูโปร่งไปหมดเลยนะครับตรงนี้พอเราสังเกตว่าเรามองจากกระจกข้างบนอย่างที่วาดเล่าให้ฟังก็มันจะไปตรงกับแนวกระจก
ข้างนอกพอดีใช่
ข้างล่างมันก็จะโล่งออกไปเห็นวิวไปถึงข้างนอกเลยนะครับ
ค่ะ คนที่มาซื้อคอนโดที่นี่ต้องเป็นคนบ้างานเท่านั้นเหรอพี่ออม
ต้องเข้าใจว่าแบบคนสมัยนี้มันแบบ work hard play hard นึกออกใช่ไหม
เอ อนิดนึง ก็จัดพื้นที่ให้เหมาะสมกับคนที่ชอบทำงาน
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไปดูห้องถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราแวะดูห้องครัวกันสักนิดละกัน เมื่อกี้เดินเข้ามาไม่ได้แนะนำเลย
ตรงครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวปิดนะครับ
ค่ะ
โครงการเขาก็จะให้แบบ fully fitted นะเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามีตู้เสื้อผ้าด้านบนแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
พวกเคาน์เตอร์พวกนี้ให้หมดเลยนะครับเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ตู้เก็บของตรงนี้ได้ด้วย
อ่า พี่ออมห้องเมื่อกี้ว่าน่าอยู่แล้ว ห้องนี้น่าอยู่ขึ้นไปอีกคือบอกเลยว่าความกว้างความโปร่งของห้องนี้คือ completely แบบ feel like home จริงๆ เหมือนไม่ได้อยู่คอนโดอ่ะ
เออ
ดูจากห้องนั่งเล่นนี้คือเหมือนห้องนั่งเล่นบ้านเลยเนาะ
ใช่ครับ ห้องนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ขนาด 34.9 ตารางเมตรเป็นห้อง
อืม
Duo Space แบบ 2 ห้องนอน
อ๋อ
มี 2 ห้องนอนเลยนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันข้างล่างก่อนแล้วกันเนาะ
ขออนุญาตนั่งเหมือนเดิมนะคะ นั่งฟังพี่ออมพูดแล้วกัน
เหมือนอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่เหมือนอยู่บ้านสบายมาก
จริงๆพื้นที่ตรงนี้ครับ ห้องเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นกระจกบานใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ห้องนี้ Duo Space กระจกบานใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าเด็กกว่า เด็กขึ้น
อืม
ก็จะเป็นกระจกเข้ามุมเลย
อ๋อก็คือรับแสงจากข้างๆได้ด้วย
ใช่ เพราะว่ายูนิตนี้เป็นยูนิตที่อยู่ตรงมุมอาคารครับ เราจะเห็นว่าเขาปาดมุมเฉียงออกไปนิดนึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้เขาเป็นโซฟาอาจจะสั่งทำพิเศษมาสำหรับเป็นมุมเอียงนะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้โซฟาทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นโซฟาที่ 90 องศาใช่ไหม
อืม
พื้นที่ตรงนี้เป็นมุมที่เราอาจจะตั้งเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม
เป็นมุมทำได้ อันนี้แล้วแต่
ใช่เพราะว่าคอนเซปต์เขาก็คือเป็น small office อะเออนิดนึง
ตรงนี้ก็จะอยู่เป็นบ้านได้นะครับ พี่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ
ค่ะ
มองขึ้นไปจะเป็นส่วนห้องนอนนะ แล้วก็จะมีแอร์ชั้นล่าง แล้วก็ข้างบนแยกกันต่างหากนะครับ
และอย่างที่บอกคือที่หนูพูดไว้ตั้งแต่ห้องที่แล้วแล้วว่าเขาจัดตัวอย่างมาให้ดูก็ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยและห้องนี้ก็คือใหญ่กว่าห้องที่แล้วขึ้นไปอีกคือสามารถแบบเก็บสต็อกของได้เหมือนกันนี่พี่ออมตรงนี้คือไฮไลท์ที่หนูชอบที่สุดเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ทาวน์โฮมอะที่แบบเดินเข้าบ้านมาแล้วมองทางซ้ายมันก็ยังดูเหมือนมีแบบแตก
นะครับ
circulation ไปบริเวณอื่นๆเหมือนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าแบบมันจะไม่ได้กว้างเท่าที่บ้านแต่ว่ามันดูเล็กๆกระทัดรัดน่ารักดีอะไรอย่างนี้
ใช้งานก็ เรียกว่าจัด space ได้ compact แล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งาน
ใช่ค่ะอ่ะมาดูในห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ
ใช่ครับ ก็พอเราเข้ามาถึงในห้องนอนชั้นล่างเนี่ย เราจะเห็นว่า space มันโปร่งมากเลยนะ แล้วก็ด้วยความที่ฝ้าเพดานสูง 4.2 เมตรเนี่ย เวลาเรานอนตรงนี้มันจะรู้สึกไม่อึดอัด แล้วก็โปร่งโล่งครับว่า
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เป็นระเบียงออกไปได้ ถ้าเราปลูกต้นไม้อะไรเงี้ย ก็สามารถเอากระถางไปวางตรงระเบียงได้เลยเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเขาแขวนไว้ข้างบน
อ่า อ๋อก็คือปิดบังสายตาเวลาคนมองออกมาจากข้างนอกก็จะไม่เห็นด้วย
ใช่ครับ สมมุติว่าเราอยู่ระดับนี้ เราจะเห็นว่าระดับสายตาเราเนี่ย เวลามองเฉียงขึ้นเนี่ย มันจะไม่ติดด้านล่างของ
อ๋อ
คอยร้อน
อ่า
ด้านนี้ก็มีกระจก กระจก กระจก กระจกหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะแบบรับแสงธรรมชาติได้เยอะนะครับ
100%แน่นอน
ตรงฝั่งด้านหลังของว่านนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้า built-in มาให้เช่นกันนะ
ค่ะ มีไฮไลท์อีกอันนึงที่ยังไม่ได้อวดเมื่อกี้ มีในห้องน้ำห้องนู้นเหมือนกันแต่ไม่ได้เปิดอ่ะมาเปิดให้ดูห้องนี้ดีกว่า นั่นก็คือ Smart Mirror นะคะที่เขาติดมาให้กับกระจกแต่งหน้าในห้องน้ำซึ่งหนูชอบมาก เพราะว่าต่อไปนี้เราจะไม่ต้องเปิดมือถือ แล้วก็ดู Makeup Tutorial อีกแล้ว
อ๋อ
คือสามารถส่องกระจกและแต่งตามไปได้เลยพี่ออม
ก็แต่งส่องดูกระจกตรงนี้แล้วหันมาตรงนี้
ใช่ คือเขาทำได้หลายอย่างมาก
เขาลิงก์กับ Google ได้นะครับ แล้วก็จะสามารถสร้าง
ค่ะ
in Google Account ได้นะ ก็ลงแอปเพิ่มได้ตรงนี้นะครับก็ลิงก์กัน
แล้วก็สามารถดู YouTube ฟังเพลงอะไรได้หมดเลย
ก็สมมุติว่าอาบน้ำนานก็อยากเปิดเพลง แต่ก่อนอาจจะต้องแบบเอาลำโพงบลูทูธมา หรือว่าเปิดจากมือถือใช่ไหมอันนี้ก็เปิดจากกระจก
ใช่ เป็นยุคเทคโนโลยีเต็มตัวเลยพี่ออม เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2กันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนชั้นลอยนะคะ ก็ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ใหญ่พอสมควรเลยนะพี่ออม
ใช่ครับ เราจะเห็นว่าเขาสามารถวางเตียง 5 ฟุตได้สบายๆ แล้วก็ยังเหลือ
ค่ะ
space อยู่นะ
ใช
แต่ถ้าสมมุติว่าใครแบบชอบเตียงใหญ่จริงๆ
่
ก็พอจะวาง 6 ฟุตก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ ทีนี้ในเรื่องของคุณภาพ space อย่างที่เล่าให้ฟังกันนะว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นห้องนอนเองเนี่ย
ค่ะ
เวลาเรามองเชื่อมต่อไปยังด้านล่างผ่านโถงกระจกเนี่ย มันก็จะเห็นผ่านกระจกบานใหญ่ด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นวิวเมืองไปได้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ย ก็จะไม่ได้ทึบนะ แล้วก็จะดูโปร่ง มันก็จะได้เรื่องของคุณภาพของ space ในการอยู่อาศัย
ใช่ แล้วถ้าใครแบบกังวลว่า เอ๊ะ ฉันไม่ชอบสว่างๆ กลัวนอนไม่หลับก็สามารถปิดม่านได้เหมือนกัน แล้วเวลาอยากรับแสงก็แค่เปิดม่านแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวลงไปนั่งคุยกันข้างล่างกัน
เราไปนั่งคุยกันโอเค เราก็พามาดู SOHO BANGKOK Ratchada กันพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง segment ของแบรนด์นี้กันดีกว่า อยากรู้ว่าพี่ออมว่าเขาอยู่ segment ไหน
ซึ่งแบรนด์ SOHO Bangkok เนี่ยเขาพัฒนาต่อยอดมาจาก Knightsbridge ซึ่งเป็นแบรนด์เก่งของ Origin น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าเห็นอยู่ว่าเขามีถึง 16 โครงการเลยในบริดเนี่ย
ใช่ครับ ก็ 16 โครงการทั่วทุกทำเลในกรุงเทพเลย
ใช
ต่ัว SOHO Bangkok เองเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ต่อยอดมาจาก Knightsbridge ครับ ซึ่งเขาจะพัฒนาองค์ประกอบต่างๆ
ค่ะ
เพิ่มอีก 3 element อย่างแรกที่น่าสนใจเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของโอกาสทางธุรกิจสร้าง business connection ใหม่ๆ เพราะว่าลูกบ้านเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการเข้าเป็น Park Member Club ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถไปแชร์ Business Directory ของตัวเองนะครับ เพื่อเปิดโอกาสในการหาคู่ค้าใหม่ๆใน Park Business Connection Center ได้
อืม
ตรงจุดนี้ก็จะมีการจอยระหว่างลูกบ้านในเครือที่เป็น Park Origin เป็น Knightsbridge แล้วก็เป็น SOHO Bangkok เองนะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยในโครงการเขายัง provide เตรียมพื้นที่ space สำหรับจดทะเบียนบริษัทเอาไว้ให้ด้วย
อ๋อ
สามารถเปิดธุรกิจได้จริงๆ คือไม่ใช่คอนเซปต์ว่าทำพื้นที่ห้อง
ทำงานได้อย่างเดียว
ทำงานได้อย่างเดียว แต่ว่าจดบริษัทได้จัดตั้งบริษัทได้ ซึ่งจะให้สิทธิ์ฟรีในปีแรก
อ๋อ
นะครับ หลังจากนั้นถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ถ้าใครใช้ก็จ่ายค่า
อืม
member เพิ่ม ตรงจุดนี้โครงการ
อืม
provide ไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้คอนเซปต์ของแนวคิดในการที่ทำให้เป็น small office and home เนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ อา
เพราะว่าทำงานแล้วก็เปิดธุรกิจได้จริงๆสำหรับคนที่อาจจะเริ่มทำธุรกิจที่เป็นคู่ขนานไปกับงานประจำนะครับเป็น
จริงด้วย ค่ะ อา
side project เป็นธุรกิจเสริมของตัวเอง
อ๋อ
ตรงนี้มันก็น่าจะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้
แข็ ข็งแรงมากจริงๆ
อืม
คอนเซปต์อ่ะแล้วยังมีอีก
ใช่
2 อย่างนั่นก็คือสมิติเวชคลับที่เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพแบบ Virtual Hospital ที่ร่วมมือกับโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ ซึ่งเหมือนแบบว่าให้เราได้ดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็ยังมี Concierge Service นะคะ เป็นผู้ช่วยส่วนตัว ซึ่งตอนนี้คือครบแล้วนะ เป็น Service Residence ไปเลย
ใช่ครับก็เรียกว่าเป็นความน่าสนใจของ 3 Element ที่ Origin เขาพัฒนาเข้ามาใส่ใน
ค่ะ
SOHO Bangkok นะครับก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ทำงานแล้วก็มี
อืม
Side Project เริ่มธุรกิจที่ 2 เป็นของตัวเองนะ
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้เราก็พอสมควรแล้วเนาะ
น่าจะได้ข้อมูลกันไปครบถ้ว่นนะครับ
ใช ก็คงท้องร้องพอดี
กินอีกแล้วเหรอ
อืม <laughs> พอแล้วบอกว่าเราจะไปกินแถวนี้มีอะไรให้กินเยอะแยะเลย
<laughs> ก็บอกแล้วว่าที่นี่ 24 ชั่วโมงนะครับโซนนี้อ่ะงั้นวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นฝากกด subscribe channel The Living by อยู่สบายนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากให้เราพาไปดูคอนโดที่ไหน
ค่ะ
บ้านเดี่ยวทาวน์โฮมที่ไหนก็หลังไมค์กันเข้ามาได้นะครับ
คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยค่ะพี่ออม
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ